อยากได้เครื่องสไลด์เนื้อในร้านอาหารของคุณ เร็ว เรียบ และแม่นยำในทุกชิ้นใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เครื่องสไลด์เนื้อจากแบรนด์ Sirman รุ่น CANOVA 300 ที่ออกแบบมาเพื่อมืออาชีพในครัวโดยเฉพาะค่ะ จุดที่ทำให้เครื่องนี้แตกต่างจากรุ่นทั่วไปเลยก็คือ มุมใบมีด 38 องศา ช่วยให้เนื้อไหลลื่นตกลงถาด ไม่ติด ไม่สะดุด ระบบถอดใบมีด BRT ปลอดภัย ไม่ต้องงัด ไม่ต้องเสี่ยงบาด มีถาดรองน้ำจากระบบรับมีดในตัว ลดคราบเปื้อน ไม่หยดเหลือเครื่อง ส่วนการล้างก็ง่ายมากค่ะ เพราะตัวเครื่องเว้นระยะระหว่างใบมีดกับมอเตอร์ไว้ถึง 41 มิลลิเมตรทำให้เช็ดล้างรอบๆได้สะดวก ดีไซน์ตัวเครื่องเป็นแบบโค้งมน ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีน็อตโผล่และทุกจุดถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักในครัว ทั้งเพลาสไลด์เคลือบโครเมียม บูชเลื่อนที่หล่อลื่นในตัว และยางรองที่ช่วยลดแรงสั่นได้ดี รุ่นนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับร้านอาหารหรือโรงแรมที่ต้องการความแม่นยำ คาเฟ่ที่มีเมนูแฮมหรือชีสต้องการชิ้นบางเรียบ หรือโรงงานผลิตอาหารที่ต้องการความสม่ำเสมอในทุกชิ้นที่ตัด สำหรับใครที่มองหาเครื่องสไลด์เนื้อที่ใช้งานง่าย ปลอดภัย และทำความสะอาดสะดวก CANOVA 300 คือคำตอบค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ หรือเข้ามาที่ Sevenfive โชว์รูมได้เลยนะคะ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วพบกันค่ะ